กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมเองนะครับที่วันพัฒนากับเกม Minecraft เองนะคะ วันนี้นะครับผมจะมาหาแร่เองนะครับซึ่งที่นี่มันที่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ดูแล้วกันนะครับ ที่นี่นะครับมันเป็นถ้ำอย่างหนึ่งนะครับที่ผมนั้นนี่ปะไอ้หลังจากที่ผมได้จบคลิปนะครับผมนั้นก็เดินไปแบบเดินหาที่อยู่อะเดินแบบเริ่มแบบสิ้นหมดเนี่ยไม่แบบหาที่อยู่ไม่ได้ละ เดินไปเดินมาให้เจอที่อยู่นี่แบบเฮ้ยมันสวยมากอะดูนี่ดิเนี่ย อันนี้ผมทำทางน้ำให้มันออกครับผม เนี่ยคือมันสวยมากเว้ย เลยเมื่อวานนี้ผมก็ฟาร์มแร่มาครับผมมาเนี่ย ผมขุดเอาไว้แล้วปะเนี่ยผมขุดเอาไว้ปะคือผมเจออยู่ที่หนึ่งเว้ยเนี่ยผมขุดไปแล้วผมเจอไอ้ถ้ำอย่างหนึ่งเว้ยแบบมันดีมากครับถ้ำเนี่ยผมจะให้ดูแล้วกันเนี่ยผมก็ขุดมาเยอะเลยครับผมมา และนี่ก็เป็นนาที่ผมทำมาวันนี้เราจะมาหาแร่นะทุกคนคิดว่าอะไรเปลี่ยนไปยังไหมใช่ครับนี่เลยเอฟเฟกต์ครับผมอะ เอฟเฟกต์อันเนี้ยมัน อันนี้มันเป็น Minecraft จริงๆนะครับไม่ใช่ Minecraft ปลอม ที่เอฟเฟกต์มันเป็นอย่างนี้เพราะผมใช้ mod อันนี้ครับทุกคน ผมใช้ mod อะไรวะผมใช้ mod เนี่ยผมใช้ mod เนี่ย SGB อะไรสักอย่างก็แหละครับผมใช้ mod อันเนี้ยที่ผมใส่ mod เนี่ยผมทำให้มันภาพมันดูสวยขึ้นนะผมอะไอภาพเก่ามันดูกระโปรงกระลาไงผมเลยใส่ภาพให้มันดูดีกว่าเดิมว่าผมอะ ไงสวยไหมล่ะนั่นแหละเอามา วันนี้ผมจะไปหาอะไรนะครับซึ่งมันจะมีถ้ำนะครับเดี๋ยวผมต้องเตรียมของก่อนไปก็แล้วกันนะผมมา แร่มันนานมากครับผมมา สิ่งที่เราต้องเตรียมเลยก็ไฟครับผมมาไฟสำคัญนะต้องเตรียมเลยไฟสำคัญมาก ก็เกมไปด้วยกันกางเกง เผื่อเราตายไง แล้วก็อาหารเราทำไปแล้วครับผมมา นี่ มาใส่ชุดก่อนดีกว่ามา เอาเหี้ย นี่ถามจะค่อยเก็บ เดี๋ยวผมกดเนี่ยเดี๋ยวผมตรวจผมดูไว้แล้วแหละนะ ระวังตกนะตกแล้วตายได้นะ มันจะมี monster หรือเปล่าเนี่ยแหละปัญหา เราเจอสลามผมมาสลาม มาดี มาดี อุ้ย <coughs> ต้องการสลัดพอดีเลย นี่ผมมาแล้วก็เจอพื้นที่ป่ะเนี่ยนะ เนี่ยผมกดอยู่ดีผมก็เจอผมนะ เอาจริงก็เกือบตกตายแล้วแหละ อันนี้แฟนผมก็แตะเอาไว้แล้วมาไม่ต้องเป็นห่วง เนี่ยสวยงามไหมก็สวยอะ แต่ที่ผมระแวงที่สุดคือ creeper นะโอ้ยเหล็กเหล็กเหล็ก เป็นความกันมา แค่นี้เหรอ หุ้ย creepstone ด้วยว่ะเก็บด้วย ผมวางคอสเนี่ยแต่ว่าผมไม่ได้ขุดไงเพราะว่าตอนนั้นคือยังของกากอยู่อ่ะ รู้สึกว่าของมันเกะกะมากเลยอ่ะ ไม่เอาใหม่มา โชคดีที่มันมีแผงต้นไม้ของบัตเตอร์เลยไม่เกิดแล้วผมมา โทรไปจีจี วางรอบๆเผื่อมอนสเตอร์มันเกิด อะไรเนี่ย ทราย ทรายที่ไหนวะไม่เหมือนทรายวะ มีอันนี้ด้วยเหรอทรายเฮ้ยแปลกอย่างงี้ โอ้โหซอมบี้ยังไงเจอแล้ว ไง โอ้โหทุกคนผมขนลุกเลยอะ เนี่ยมันมองไม่เห็นมาดิ มาดิมึงด้วยไอ้ซอมบี้มึงมา กูเห็นอยากฆ่ามึงจริงเลย มันติดเหรอ ดูดิทุกคนผมขนลุกเลยอะไอ้แค่ขนลุก มาดี มึงโง่ไปนะมึงก็เดินมาดี โอ้โหกี่ตัววะน่ะว้าวว้าว โอ้โห คนเยอะ มาดิ กี่ตัวเนี่ยไอ้เหี้ย มันดีไกล อี ทำไมอ่ะทำไมอ่ะไม่กลัวหรอกไม่กลัวเฮ้ย creeper บอกว่า มึงอย่ามี creeper นะ Creeper creeper ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ creeper โอ้ตลาบุย creeper creeper กูเกลียดมึงอ่ะมึงมาทำไมวะ ไอ้ creeper โอ้กี่ตัวน่ะโอ้ดูนะ เอาไงอ่ะ ไม่มีทางเลือกหรอต้องลุยว่ะท่านผู้ชม ป้า <coughs> ลุยแม่งเลยกลัวบี ไอ้ ตามสักทีโอ้โห creeper กลับไม่รอดแล้วไงท่านผู้ชม เนี่ยมันอันตรายมาก เนี่ยมันมืดครับผมอะคือผมไม่ค่อยผมยังไม่ได้ตรวจเลย โอ้โหชัดเจน โอ้โห ปีไอ้มี โอ้ยไอ้สลามมาแยะ มาแยะมาแยะมาดิสลามไปโอ้ รักไง โอ้ยเยอะเยอะ โอ้โหกี่ตัววะน่ะดิ รัว ดิไอ้นี่ไก่นี่ ดิ มึงทำกูเลยไม่ได้ไอ้เตี้ย อะไรเตี้ยมึงกูเลยเตี้ย มาเด มาเด ไม่กลัวหรอก เมื่อกี้นี้มันมีไอ้นี่ไอ้กระดูกครับผมมาเดี๋ยวผมขออนุญาตค้านี่ก่อน ค้าไม่ก่อนได้นี่ นี่แค่นี้กูก็ไม่กลัวมึงแหละ มามึงอยู่ไหน ไม่ให้กูฆ่าซะดีๆอะไรวะ อะไรอ่ะ เอ้ยมึงอย่าหลอกกู เนี่ยมันจะไปที่นั่นน่ะ นั่นไงนั่นไง เฮ้ย เฮ้ย กูเจอมึงแล้วกูเจอมึงแล้วไอ้สัตว์ นั่นไง เหี้ยนี่ก็ยิงยังเลย ตายซะมึงอะตาย ตายซะมึงอะ อุ้ยมีทองด้วยสวยสวย เดี๋ยวขออนุญาตทำให้พื้นที่แม่งนี่ก่อนเพื่อความสบายใจให้ผมนะ ว่าอะไร เนี่ยมือถือมันเล่นยากอะถ้าเป็นคอมมันเล่นง่ายอะ ก็ต้องพยายามทำให้รอบๆมันสว่างครับผมอะ นี่แม่งห้าวโห โคตรห้าวเลย แต่ก็รอดมาได้ก็ดีแหละ ทำให้มันสว่างครับผมอะมอเตอร์ได้ไม่ต้องเกิด มาเพชรเพชรเพชรขุดเพชรกันดีกว่า เพชรมันก็ไม่ค่อยสำคัญหรอกนะแต่ก็เก็บไปงั้นแหละเก็บไปงั้นแหละ เราเก็บไว้พี่เหี้ยอะไร ขออย่างเดียวจะมี creeper ก็พอ creeper เพิ่งมาข้างหลังนี่โหตกใจเลยนะ อยากได้เพชรอะ ไม่อยากได้เหล็กมากกว่าเหล็ก ไม่มีเหล็กให้เลยว่ะฮัลโหลวะ เหล็กก็ไม่มีโหเซ็งว่ะ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว มันจะไม่รอบๆสว่างก่อน แล้วเราถึงจะไปไหนก็ได้ อ้าวเหี้ย เราต้องตกน้ำตายนะ เฮ้ยมีดอกบัวด้วย เจ๋งเจ๋ง โอ้ย แค่หนึ่งอันบัโทอย่าให้เลยหนึ่งอันอะ อย่าให้เลยอย่างนั้นอะ โอ้โห อ้าวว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 ้าว creeper สองตัวกระโดดหนึ่งตัวกระเด้งกระเด้ง ทุกคนครับ creeper สองตัวว้าวเกลียดมึงว่ะ มึงมาจากไหนเนี่ยฮัลโหล creeper สองตัวเห็นดูดิ เอาไงดีอะ แม่งอยู่ใกล้นะ แต่ต้องรอแม่งมาว่ะ เอาไงดีอะ เออธนูธนูธนู มีไหมธนู ไม่มีแล้วธนู ธนูกูหมดแล้ว เชื่อไม่ได้ว่าพี่จะต้องฆ่าแม่ง ไม่ค่อยอยากฆ่ามันตรงนี้เลยอ่ะ เอ้ย ดิ กูเดี๋ยวมึง เอ้ย easy ยำซ่ากับพี่น้อง แล้วทำไมมันวางไม่ได้เนี่ยอ่ะ เย็ดไม่ อ๋อไม่มีน้ำอย่างนี้ว่ะ กูว่าทำไมวางไม่ได้ โอ้โหมึงอีกแล้ว creeper มาดีมีเยอะแยะ มาดีเยอะแยะจริงๆเลยเอ้ยจะไป creeper มันเยอะจังวะ โคตรเยอะเลยฮัลโหลกูเกลียดมึงว่ะ creeper อันนี้ creeper เยอะจริงๆนะโคตรเยอะเลย นี่กูชมมันเนี่ยว่าทำไมมันเยอะจังวะ creeper เฮ้ยเสียงอะไรวะ มันไหนจ้า creeper แล้วกูจะเรียก creeper ได้ไหมวะ โอ้โหไม่มี creeper จะมีซอมบี้ไปเถอะโอเคโอเค อย่างเงี้ยกูไม่เจอ creeper ก็ยังดีเว้ย โอเคเอาซอมบี้หาย เอ้ยกู มึงก็คงไม่มีอะไรเนาะก็แค่แบบว่า ธรรมดาธรรมดา อะไรธรรมดาไปดูดิ อะไรธรรมดาวะเออ ถ้ากูคุยกัน นี่ ให้มันสวยงามหน่อย ให้มันมีความสวยงาม นี่ come on กูอยากให้มันสร้างความสะอาดอะไรนะ โอ้ยลาวา เอ๊ะนี่มันที่ไหนอ่ะ ซาบีน่าจะตกตายอะไรนะดูดิ สูงไหมอ่ะ โอ้โห สูงเหี้ยอะไรกูเจอแมงมุมอย่างเงี้ย โอเคแม่งตกไปตายแล้ว ผมว่าแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าดูดิแม่งมันเป็นเหมืองอ่ะ เดี๋ยวเราไปตรวจตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมเราไปตรวจตรงนี้นะครับผมว่าเจออะไรเป็นนะคะ แต่มันก็สวยเนาะ มาแล้ว เมืองก็สวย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  ไงเจอนี่จ้ะ โอ้แต่ตรงนี้มันมืดอะไม่ค่อยกล้าเข้าไปเลย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เมื่อกี้จะเจออะไรเลยอะ โอ้ my god โอ้ shit โอ้โอ้ผมเจอเพชรแล้ว ผมเจอเพชรแล้วครับท่านผู้ชมมันหล่อเท่ว่ะโอ้โห มีกี่อันวะ อู้สองสองสอง หนึ่ง สองสองก้อนจริงเหรอ ทำไมมึงไม่เอาสามก้อนมาวะ โอ้แค่สองก้อนมันจะไปคุ้มไม่ใช่อะไรวะ โคตรวิวดีทำเลยอะแค่สองก้อนเองอะ โอ้เซ็งเลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวกูรอบนี้กูรับรอง เฮ้ยอะไรไป ว้าว บ้านใต้ดินอยู่อ่ะ ไม่ยุ่งอยู่อ่ะ แค่นี้เองเหรอโอ้โหโคตรน้อยเลยอ่ะ โอ้โห ผมเจอบ้านใต้ดินเหรอ เนี่ยทางเข้ามันเยอะมากเลย เดี๋ยวผมเอาแร่ปูนแล้วกลับเลยกันเนาะ แล้วก็จะกลับนี่เดี๋ยวขอนี่ก่อน เจอเยอะ เราเป็นถ้าไม่ปลอดภัยอ่ะเข้าใจปะผมไม่ต้องนี่ ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย ผมว่าผมกลับดีกว่าป้ากลับ แล้ว เอาเข้ามาตรวจใหม่แล้วกัน นี่ไงเนี่ยเจอแต่ก่อนจะกลับขอเก็บนี่ก่อน ไม่เจอ โอ้โห ใต้ดินไม่เป็นรางรถไฟว่ะ แปลกอยู่เว้ย ไป อะไรเนี่ย เราได้ทำการถึงบ้านแล้วนะ เรียบ ต้นไม้ก็โตแล้วเดี๋ยวเก็บผลผลิตก่อน เราก็ได้ของมาค่อนข้างที่จะเยอะเลย นี่ผมมาตัดของแบบระเบียดระเบียด เดี๋ยวนี้เอาไปเผา เนี่ยทางก็จะหมดอีกโอ้โห เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะผมต้องกลับขอลาไปก่อน สวัสดีครับ